จากเรื่องราวของข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับทีนี้เราไปถึงประเด็นร้อนทีนี้ครับ
ครับ
ประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้เป็นเรื่องของเมื่อกี้นี้พูดถึงกระทรวงมหาดไทยนะฮะทางด้านศาลากลางจังหวัดก็ปรากฏว่ามีข่าวเกี่ยวข้องกับทางด้านฝ่ายปกครองมาฝากกันเป็นเรื่องของปลัดอำเภอครับ
อือฮึ อา ไปทำอะไรล่ะครับทีนี้
แม่ปรากฏว่าเป็นเจ้ามือครับเขย่าไฮโลครับ
โอ้โฮ
ทั้งที่เป็นปลัดอำเภอเป็นตัวอย่างของข้าราชการที่ต้องเรียกว่ากำกับดูแลการละเลิกนะครับ
การปราบปรามเลยเหรอครับ
แต่ปรากฏว่าทางด้านปลัดอำเภอนี้เป็นเจ้ามือซะเองครับและก็มีคนถ่ายคลิปนี้ครับ
อืม โอ้โฮยุ่งเลยสิครับ
ร้องต่อสื่อครับก็เลยทำให้กลายเป็นข่าวขึ้นมาเป็นประเด็นร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ใช้คำว่างามหน้าว่างั้นครับ
ครับ โอ้นะครับ
คลิปว่อนเน็ตปลัดหญิงที่มหาสารคามนั่งเป็นเจ้ามือเขย่าไฮโลเย้ยกฎหมายเบ้ยครับผม้
โอ ยใส่เสื้อใส่ชุดฟอร์มด้วย
ครับ ครับผม
นะครับไปฟังรายละเอียดข่าวนี้กันนะครับ คลิปว่อนเน็ตนะครับคลิปว่อนโซเชียลทีเดียวนะครับปลัดอำเภอหญิงเชียงยืนอำเภอเชียงยืนนะครับใส่เสื้อกั๊กกรมปกครองนะครับนั่งเป็นเจ้ามือเขย่าไฮโลอย่างหน้าตาชื่นบานทีเดียวโอ้นะครับทางด้านในอำเภอนะครับก็ได้สั่ง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับชี้โทษประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงถึงขั้นให้ออกนะครับดีนะไม่ใช่ไล่ออกนะครับ จากกรณีที่มีคลิปเผยแพร่บนโลกออนไลน์นะครับว่ามีปลัดหญิงคนหนึ่งนะครับในอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับสวมใส่เสื้อกั๊กกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับและก็พฤติกรรมก็คือกำลังตั้งวงเล่นไฮโลอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับซึ่งคลิปดังกล่าวนะครับมีทั้งหมด3คลิปนะครับปรากฏภาพว่าปลัดคนดังกล่าวกำลังเล่นการพนันซึ่งมีใบหน้าคล้ายกับ นางราแพนนะครับนางรายแพน ชิดบุตรนะครับปลัดอำเภอเชียงยืนนะครับเขายังไม่ยืนยันนะว่าเป็นตัวจริงนะครับแต่เขาบอกว่าคล้ายปลัดอำเภอเชียงยืนนะครับบอกว่าอย่างนั้นนะครับและก็ล่าสุด เมื่อวานนี้นะครับ2กันยายนเวลา 11 นาฬิกานะครับผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่ว่าการอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับโดยมีนายฉลองพึ่งโคกสูงนะครับนายอำเภอเชียงยืนนะครับออกมาเปิดเผยกับเรื่องนี้นะครับว่า ตนได้เห็นคลิปดังกล่าวนะครับเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับและก็ได้มีการตรวจสอบแล้วพบว่าบุคคลที่อยู่ในคลิปคือนาง ราแพนชิดบุตรนะครับปลัดอำเภอเชียงยืนจริงนะครับทำยังไงล่ะครับทีนี้นะครับ นายอำเภอบอกนะครับว่าการเป็นข้าราชการนะครับแต่มีพฤติกรรมการเล่นพนันไฮโลนะครับซึ่งข้าราชการจะต้องประพฤติปฏิบัติตนนะครับแบบอย่างเป็นแบบอย่างที่ดี พึงรักษาไว้ซึ่งศีลธรรม และก็จริยธรรมนะครับจึงได้สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับกรณีนาง ราแพนเล่นการพนันไฮโลนะครับและได้ทำหนังสือแจ้งไปยังนางราแพนนะครับให้เข้ามาให้ข้อเท็จจริงแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามนะครับในสายวันเดียวกันนี้นะครับ ในสายของวันเดียวกันนั้นนะครับทาง ก็ได้ทางอำเภอนะครับก็ได้มอบหมายนะครับได้มอบหมายให้ปลัดอำเภอคนหนึ่งนะครับในฐานะกรรมการและเลขานุการสอบข้อเท็จจริงนะครับเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเชียงยืนนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีอาญาเนื่องจากมีภาพปรากฏชัดเจนว่าบุคคลที่เป็นข้าราชการกรมการปกครองจริงนะครับก็มีการไปแจ้งความที่สภ.เชียงยืนนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ ได้ไปแจ้งความแล้วนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ หากทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงสรุปว่าบุคคลที่ปรากฏในภาพเป็นปลัดอำเภอที่ว่าการ ปลัดอำเภอที่ทำการปกครองอำเภอเชียงยืนจริงนะครับก็จะเสนอให้ตั้งกรรมการสอบวินัยและเสนอผู้บังคับบัญชาในระดับจังหวัดต่อไปนะครับในการสอบในส่วนของคดีอาญานะครับหากพนักงานสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับสอบสวนปรากฏว่าปลัดจริงเป็นปลัดจริงนะครับต้องดำเนินการเสนอสำนวนไปยังพนักงานอัยการนะครับเมื่อถึง ชั้นอัยการแล้วนะครับสามารถสั่งลงโทษเบื้องต้นได้ตามวินัยข้าราชการพลเรือนได้นะครับโดยโทษประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะครับถึงขั้นให้ออกนะครับที่ผ่านมานะครับหากพนักงานอัยการสั่งฟ้องนะครับก็ต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับหรือผู้บังคับบัญชาอาจมีคำสั่งให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนนะครับ เท่านั้นนะครับทั้งนี้นะครับเท่าที่ได้รับรายงานก่อนหน้านี้นะครับปลัดหญิงคนนี้นะครับ เป็นบุคคลที่ขยันทำงานนะครับไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้น ทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนะครับด้านความมั่นคงออกนอกพื้นที่หาข่าวยาเสพติดนะครับและการพนันอยู่หลายครั้งนะครับไม่คาดคิดว่าจะเป็นปลัดคนนี้เข้าไปเล่นพนันในวงไฮโลนะครับซึ่งภาพปรากฏในคลิปค่อนข้างชัดเจนนะครับโดยทางอำเภอจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับภายใน15วันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโทษหนักทีเดียวนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะประพฤติดีก็ช่างนะครับถ้ามีภาพหลักฐานเช่นนี้ มันก็ ละเว้นไม่ได้ทีเดียวนะครับ
ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับ ก็ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ ตอนนี้เจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการนะฮะ พิเศษขึ้นมา 3 โครงการนะครับ เราขอเน้นโครงการที่ 3 ก็แล้วกัน โครงการที่ 3 นี้เดิมทีนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 174 ตารางเมตรครับ แล้วก็หลังคาทรงปัญญาสวยงามมากครับ สามารถจอดรถได้ 2 คัน แต่ว่าเนื่องจากว่ามีสถานการณ์คือโควิด -19 เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ทางด้านคุณเกตนะครับ ปรับแผนใหม่ นั่นคือสร้างทางเลือกให้แก่พี่น้องป้องปายนะครับ นอกจากจะสามารถซื้อบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วครับ ตอนนี้เขามีช้อยให้เลือก สามารถที่จะเลือกซื้อได้คือ 1 เป็นที่ดินเปล่า 2 ก็คือบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 3 คือเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นครับ ในราคาที่แตกต่างกันแต่ว่าพี่น้องสามารถที่จะเลือกได้เขาจะมีที่ทั้งหมด9แปลงด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นแปลงที่1นะครับเนื้อที่นี่คือ 69.5 ตารางวาเฉพาะราคาที่ดินเปล่าสืบเนื่องจากว่าอยู่ข้างโรงแรม A+ ซอยโลตัสไปมาก็สะดวกอยู่ใจกลางเมืองนะครับราคาที่ดินเปล่านี่ก็สูงครับ 69.5 ตารางวานี้ราคาที่ดินเปล่าเฉพาะที่ดินเปล่านะครับ2,100,000 ถ้าเผื่อเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวก็3ล้านบ้านเดี่ยว2ชั้นก็3,700,000ครับจ่ายเพิ่มอีก700,000ได้เป็นบ้าน2ชั้นครับได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเป็น2เท่า ส่วนตัวแปลงที่มีเนื้อที่มากที่สุดคือแปลงที่3นะครับ 116.2 ตารางวาเฉพาะราคาที่ดินเปล่านะครับ2,700,000บ้านเดี่ยวชั้นเดียว3,600,000ถ้าเผื่อเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น4,300,000 บาทครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกจับจองเลือกซื้อได้มีทั้งหมด9แปลงด้วยกันนะครับถนนในโครงการนี้คือกว้าง8เมตรครับไปมาสะดวกนะไปมาสวนกันรถสวนกันนี้ได้อย่างสบายๆครับประปาไฟฟ้าโทรศัพท์พร้อมทุกอย่างครับติดต่อฝ่ายขายครับคุณสุนันท์ครับ 0856321118 เจริญทรัพย์โครงการพิเศษโครงการ3ข้างโรงแรม A+ ซอยโลตัสครับ
เครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับอยากแนะนำให้คุณฟังนำไปใช้นะครับเพราะว่าเป็นการออกแบบที่สวยงามสะดวกสบายในการใช้นะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับไปชมหรือทดลองสินค้าได้เลยนะครับที่ชั้น1สุนีทาวเวอร์นะครับจะมีบูธของโคเวนะครับให้คุณผู้ฟังไปชมไปทดลองเลือกใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ได้นะครับอย่าลืมแนะนำนะครับอย่าลืมบอกทีมงานว่าทีมงานคลีนเราแนะนำมานะครับคุณจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับจำหน่ายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ หรือติดต่อมาที่เราก่อนได้นะครับ 0903701013 0817908442 ครับ
และถ้าเผื่อใครครับมีบ้านแล้วนะครับอยากจะมีรถนะครับแนะนำไปนี่ฮะทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานทั้ง4สาขานะครับสาขาวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power ตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่ใช้คำว่า All New Isuzu D-Max ถ้าเผื่อภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น Major Change ครับคือ1เปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับตัว 3.0 นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้า ตัวแรงบิดนะครับ 450 นิวตันเมตรครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ให้แรงม้า 150 แรงม้า แล้วก็ตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตร ทั้ง 1.9 แล้วก็ 3.0 มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือก แล้วก็ 2 คือปรับโฉมใหม่ภายนอกนะครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกัน รูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคครับดูดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะครับและก็ 3 คือปรับ โฉมภายในใหม่หมดจดครับ interior ภายในนะครับฮารุฮารานะครับเหมือนหนึ่งว่าเป็นรถ SUV เหมือนหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับแล้วก็ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเลยนะครับดูแล้วเรียกว่าสวยงามมากห้องโดยสารกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นโอโถงสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ แม้แต่คันเกียร์นะครับดูแล้วเหมือนรถเก๋งซีดานครับแต่นี่คือรถกระบะนะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกตอนนี้เขามีแคมเปญนะครับซื้อรถกระบะอีซูซุวันนี้ครับขับฟรี3เดือนครับไปได้